สวัสดีค่ะ ทำไมต้องกินเสาวรสตอนนี้ เรามารู้จักเสาวรสกันนะคะ เสาวรสมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ากระทกรกฝรั่งนั่นเองนะคะ มีต้นกำเนิดในทวีปอเมริกาใต้นะคะ มาดูคุณค่าทางโภชนาการของเสาวรสกันนะคะ ใน หนึ่งร้อย กรัมจะมีพลังงานถึง เก้าสิบเจ็ด กิโลแคลอรี่ค่ะ ประกอบไปด้วยคาร์โบไฮเดรต ไขมัน น้ำตาล วิตามิน บี สอง สาม หก และ เก้า วิตามินซี วิตามินเค แคลเซียม ธาตุเหล็ก แมกนีเซียม ฟอสฟอรัส เป็นต้นนะคะ มาดูประโยชน์ของเสาวรสกันนะคะ เสาวรสมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งสดใส ชะลอริ้วรอยชะลอแก่นะคะ ช่วยในการบำรุงสายตา และยังช่วยให้นอนหลับดีขึ้นด้วยค่ะ เสาวรสจะเพิ่มความสดชื่น บำรุงเล็บและเส้นผมได้ด้วยนะคะ ทำให้เหงือกและฟันแข็งแรง ช่วยให้จิตใจร่าเริงแจ่มใส ทำให้มีสติปัญญาดี และยังช่วยทำให้เหงือกและฟันแข็งแรงด้วยนะคะ รวมไปถึงยังนำมาแต่งกลิ่นในโยเกิร์ต และน้ำอัดลมได้ด้วยนะคะ เสาวรสยังสามารถนำไปทำขนมได้นะคะ อย่างเช่น เค้ก แยม ไอศกรีม เยลลี่ เป็นต้นนะคะ เมล็ดของเสาวรสนะคะ ยังไปสกัดเป็นน้ำมันพืช ใช้เป็นส่วนผสมในการทำเครื่องสำอางนะคะ อย่างเช่น ครีมกันแดด โลชั่นบำรุงผิว ครีมรักษาสิว เป็นต้นนะคะ เสาวรสยังช่วยลดความดันโลหิตได้อีกต่างหากค่ะ บรรเทาโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบได้ ฟื้นฟู ตับและไตให้แข็งแรงนะคะ กำจัดสารพิษและขับเสมหะ แก้ไอ และยับยั้งการเกิดเชื้อราได้นะคะ มีสูตรเสาวรสปั่นมาฝากนะคะ ประกอบไปด้วยเสาวรสสามลูก เกลือป่นหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำเชื่อมครึ่งถ้วย น้ำต้มสุกแช่เย็นหนึ่งถ้วยนะคะ วิธีทำคือให้นำเนื้อของเสาวรสนะคะ ปั่นรวมกับน้ำต้มสุกที่พักทิ้งไว้ เสร็จแล้วกรองเอาเฉพาะน้ำนะคะ มาปั่นรวมกับน้ำเชื่อมและเกลือป่นที่เราเตรียมไว้นะคะ พร้อมกับใส่น้ำแข็ง เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะสำหรับน้ำเสาวรสปั่น เป็นอย่างไรบ้างคะ เสาวรสมีประโยชน์มีคุณค่ามากจริงๆนะคะ ขอบคุณข้อมูลจาก เมดไทย ดอท คอม ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นสิ่งที่นำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และฝากติดตามสิ่งใหม่ๆในคลิปถัดไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ